สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาตำน้ำพริกกะปินะคะปลาทูทอดแล้วก็ชะอมชุบไข่ทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูเครื่องปรุงนะ ก็จะมีไข่นะคะ เดี๋ยวเราชุบกับชะอม แล้วก็มีมะนาว กระเทียมพริก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตำน้ำพริกนะคะ จะมีผงชูรส จะมีน้ำตาลนะคะ วันนี้ของพี่หอมจะไม่มีน้ำตาลปี๊บนะ ก็จะใช้น้ำตาลนี่นะคะ เป็นน้ำตาลอ้อยนะ น้ำตาลที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีกะปิ มีน้ำปลานะคะ มีน้ำมันสำหรับทอด ก็จะเป็นปลาทูนะคะ จะมีไข่ มีชะอม มีมะเขือ แล้วก็นี่เป็นผักกระเฉดนะ ส่วนนี้จะเอาไว้แกล้มนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ เราจะมาเด็ดชะอมกันนะคะ หอมจะใช้แบบนี้เลยชะอมนี้พี่หอมล้างเรียบร้อยแล้วนะ ล้างแล้วก็เราเอาไปสะเด็ดน้ำนะคะ ก็จะได้ชะอมแบบนี้แล้วนะ จะใส่ไข่เลยใส่น้ำมันกันนะคะ ใส่ชะอมกับไข่ลงไปเลยนะคะ เหลืองออกมานะคะ ก็แปลว่าสุกแล้วนะคะ เอาใส่กระดาษซับมันไว้นะคะ จะทอดปลาทูนะ พี่หอมจะเอาน้ำมันเพิ่มเข้าไป น้ำมันนี่ใช้น้ำมันสำหรับทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนก็จะใส่ปลาทูลงไป พี่หอมมัวแต่ทำอะไรเพลินนะคะ มาดูปลาทู จะไหม้หรือเปล่าเนี่ย ก็จะได้ปลาทูหน้าตาอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นกะปินะคะ ปิ ย่างไฟนะคะกะปิ ห่อใบตองเนี่ย มาค่ะ จากนั้นเราจะมาโขลกน้ำพริกกันนะคะ จะใส่กระเทียม กับพริกนี่ลงไปโขลกเลยนะ จากนั้นจะใส่พริกลงไปให้หมดเลย ความเผ็ดนี่นะคะ เราก็ปรับกันได้นะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็โขลกให้ละเอียดเลย ใครไม่ชอบเผ็ดก็บุบๆแค่นี้ก็พอนะคะ มาค่ะ จากนั้นจะมาแกะ จากนั้นเรามาปรุงกันเลยค่ะ ผงชูรสนะคะ นี่จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ขึ้นเม็ดขึ้นรูปนะคะ จากนั้นจะใส่น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็จะใส่ให้น้อยกว่ามะนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะ เนี่ยประมาณสาม สามถึงสี่ช้อนนะคะเนี่ย เพราะว่าเราใส่ น้ำปลาไปสองช้อนเนาะ จะเห็นว่าพี่หอมตำน้ำพริกกะปิจะไม่ได้ใส่ น้ำนะคะ จะไม่เติมน้ำ พอใส่เครื่องปรุงพวกนี้ไปเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำเหลวๆขึ้นมาทันที ชิมนิดนึง จะเติมน้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ เติมลงไปประมาณนี้ เพราะว่าน้ำตาลทรายอ่าน้ำตาลทรายแดงที่เขายังไม่ขึ้นรูปนะคะ เขาจะ หวานไม่แหลมนะคะ เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลาย ได้แล้วนะคะ รสชาติ ตอนนี้เราก็จะมาตัก จะทุบให้บุบๆนะคะมะเขือพวง โรยใส่ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิชะอมชุบไข่ทอดแล้วก็ปลาทูทอด ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ